สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้นะครับมานั่งดูน้ำอยู่ข้างแปลงนาข้าวอากาศร้อนมากครับแต่ข้าวใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับประสิทธิ์ศรีแตงอุทัยธานีครับผม
ตรงนี้แปลงนาข้าวของพี่หลังบ้านเลยเนาะ
หลังบ้านฮะหน้าบ้านฮะหน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
กี่ อ๋อถือว่าอยู่หน้าบ้านใช่ไหมตรงเนี้ยกี่ไร่กี่ไร่
หน้าบ้านฮะ 2 ไร่ฮะ
2 ไร่ นะครับข้าวพันธุ์อะไร
กข63
63ตอนนี้ ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้ว
ก็อีกประมาณน่าจะ20 กว่าวันนะประมาณ20 วันประมาณนี้ ไม่
รุ่นนี้พึงพอใจไหม
โอ้ดีมากเลย
ดีมากเลย
กับอากาศขนาดนี้มันไม่มีที่อื่นทำได้อย่างเงี้ย แต่เนี่ยมันมีแต่ทำไม่ได้ฮะ
ครับ
ไม่ไหวมันร้อนจัด
นะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนครับที่ถืออยู่ใช้อยู่เนาะ
นี่ฮะโฟซอย ช่วงฉีดพร้อมยาคุมอันนี้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ใช้ด้วยโฟทีด้วยกัน ดินจะดีอ่ะ นี่ฮะดีมากรากออกหากินได้ดี
แล้ว 4Tree รวมแล้วฉีดไปกี่ครั้ง
โฟทีก็ ทั้งหมดก็4 ครั้งทั้งหมดเนี่ยหมดละ4 ครั้งแล้วจบละ
นะครับ แล้วปุ๋ยใส่มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ใส่ลูกเดียว
ลูกเดียว
ครับ
2 ไร่เนาะ
2 ไร่
ไร่ละครึ่งกระสอบจบ
มันไม่เปลืองปุ๋ย
แล้วพวกยาฆ่าแมลงฮอร์โมนตัวอื่นล่ะ
ฮอร์โมนไม่ใช้เลยนอกจาก2 ตัวเนี่ยอันเนี้ยสุดยอดเลยโปรตี ตัวอื่นไม่ใช่
ครับ
ตัวอื่นไม่ต้องมาลงนาแล้วไม่มีอะ
นี่ครับท่านผู้ชมพาเราไปดูข้าวครับพี่ประดิษฐ์ครับนี่ครับ
ครับเลยครับ
โอ้โหร้อนมากครับท่านผู้ชมบอกได้เลยว่า อากาศร้อนมาก40 องศานะเกินไหมเกิน 40ไหม
เกินนะบางครั้งเกินนะบางวันเกินด้วย
เหรอโอ้อากาศร้อนแบบนี้ได้ข้าวแบบนี้พึงพอใจไหม
ร้อนมาก พึงพอใจมากครับนี่ก็น่าจะได้รายละเอียดไม่เคยเป็นแบบนี้นะข้าว
เหรอ
ดูรวงมันจะสวยจะเข้าเม็ดดีด้วย
ไม่น่าพลาดไล่ละเกวียน
ไม่น่าพลาดนะครับ
นะครับ ได้ทั้งเขาเรียกว่าลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต
ครับครับโฟทีกับโฟซอย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะครับ
ครับโฟทีกับโฟซอยใช้ดีมากฮะ สุดยอด
ครับ
ครับผม
โอเคครับผมณัฐพงษ์ มาทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ